อ่า ไม่ต้องดับเครื่องครับ แค่เอาอาหารทอดขึ้น แล้วก็เอาเครื่องครับ จุ่มเข้าไปในกระทะที่ร้อนได้เลย
อ๋อเหรออะฮะ
แล้วก็หลักการทำงานง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเปิดเครื่องครับ
หลักการคือดูเหมือนเรียบง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
อย่าง ง่ายแต่ไม่ง่ายครับ
เพราะว่ามันต้องทนความร้อนอีกอุปกรณ์ไฮไลท์เหมือนวันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วครับนักวิทยาศาสตร์ Vito
ตัวนี้นะครับเป็นตัว อ่า วัดค่าน้ำมันครับ เขาเรียกว่าตัว Oil Tester ครับ อันนี้ครับเป็นตัว
นี่ ยังไงเนี่ย
ตัวเครื่องกรองอุตสาหกรรมครับ เหมาะสำหรับพวกโรงงานหรือร้านอาหารที่เป็นใช้กระทะทอดเยอะๆครับ ปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องกดปุ่ม power ครับ
ครับ
แล้วกดฟิลเตอร์ ฮะ เครื่องมันก็จะดูดครับ เป็นระบบ vacuum อย่าลองจับดูครับ
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยครับ
แล้ว Vito มาถึงจุดที่พัฒนารุ่นใหม่ครับอันนี้โชว์ในงานที่แรก
อ่า ใช่ครับ
Vito M บาง
ตัวนี้เป็นตัว วี
โมบาย
ก็คือตัวนี้ความพิเศษของเขาเลยก็คือว่า อ่า สามารถ connect ต่อ Wi-Fi ได้ ดู ดูอะไรครับ ดูการทำงานของเครื่องว่าตอนนี้เครื่องตัวนี้ใช้งานไปแล้วกี่ครั้งครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมแมน Saycook นะครับตอนนี้อยู่งาน ไฮเฟก โมนิก้าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเรียกว่ามีแต่ของดีๆเกี่ยวกับวงการเขาเรียกว่าเครื่องครัวสำหรับร้านอาหารมืออาชีพ
ใช่ครับ
และระบบครัวกลางอุตสาหกรรมใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนี้นะครับก็มาเจอเพื่อนเก่าที่สมัยหลายปีเราเคยแวะมานะครับก็ได้มาพบอีกครั้งกับ Vito นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับไม่ใช่ชื่อ Vito นะครับ
ไม่ใช่ชื่อ ชื่อกล้องครับผม จากบริษัท Vito ครับ
ครับผม
เราเป็นตัวแทนจำหน่าย เอ่อ เครื่องกรองน้ำมัน Vito ครับ มา สิบสอง ปีแล้วครับ
อ่าสิ่งที่น่าสนใจคือสมัยนั้นน่ะน้ำมันก็ราคาหนึ่ง
ครับ
แต่สมัยเมื่อตอนนี้กลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งน้ำมันก็อีกราคาหนึ่ง
น่าจะเท่าตัวครับ
เข้าตัวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่เรากระเทือนคือรายได้เราก็เท่าเดิม
ใช่ครับ แต่ว่าค่าต้นทุนในการทำอาหารหรือว่าร้านอาหารสูงขึ้นครับ
เนื่องจากเราเปิด Saycook มานานแล้วก็มีคนติดตามถามเกี่ยวกับเรื่องการกรองน้ำมัน
ครับ
เราก็เลยต้องมาถือโอกาสอัปเดตความรู้เรื่องการกรองน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
เจอกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ
ใช่ครับ ครับ ตัวเครื่อง Vito ครับ จะมีอยู่ สาม ไซส์นะครับ สำหรับร้านอาหารนะครับ ก็คือว่ามีไซส์กลาง ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ครับ หลักการทำงานของเครื่อง Vito ครับ เอาตัวเครื่องครับ จุ่มไปในน้ำมันที่ร้อนได้เลย อุณหภูมิไม่เกิน สองร้อย องศาครับ
ไม่เกินสองร้อยก็แปลว่ายังไม่ดับเครื่องก็ได้เหรอ
อ่า ไม่ต้องดับเครื่องครับ แค่เอาอาหารทอดขึ้น แล้วก็เอาเครื่องครับ จุ่มเข้าไปในกระทะที่ร้อนได้เลย
อ๋อเหรออะฮะ
แล้วก็หลักการทำงานง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเปิดเครื่องครับ
ผมนึกว่าต้องรอให้หายร้อนก่อนแล้ว
ไม่ครับ ก็คือน้ำมันยังร้อนได้ครับ ก็เปิดเครื่องครับ ตัวเครื่องกรองครับ ใช้เวลากรอง สี่ นาทีครึ่งในการกรอง หนึ่ง รอบนะครับ พวกเศษอาหารที่อยู่ อ่า ใต้ฮีเตอร์ทั้งหมดจะถูกปั่นขึ้นมาผ่านตัวหน้าฟิลเตอร์ครับ ทำให้น้ำมันเราใช้ได้นานขึ้น
อ๋อ น้ำมันบางทีมันนิ่ง ๆ อยู่ข้างล่างนะ ก็เป็นเศษตะกอน
ใช่ครับ มันคือทำถอม
ตีขึ้นมา
ถูกตีขึ้นมาทำให้เอ่อผ่านฟิลเตอร์ผ่านกระดาษกรองครับ
ครับผม คือจะบอกว่าสมัยก่อนที่ทำครั้งแรกอะ มีความรู้สึกว่า ไม่เห็นมีอะไรมากเลย ก็แค่กรองก็ไหล ดูดขึ้นดูดลงแต่พอเริ่มเข้าใจเริ่มสงสัยก็บอกว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ถ้าเรามีแผ่นกรองแล้วเราเอาน้ำมันไหลลงไป
ครับ
ผมเคยลองทำเองนะ เอากระดาษ
ครับ
ในห้องครัวมา
ใช่ครับ
ปรากฏว่ามันละลาย
อา ความพิเศษของ Vito เลยครับ ตัวกระดาษกรองครับ ผลิต
มีตัวอย่างให้ดูไหม?
นี่ครับ
อา จริงเหรอ ทั้ง
กระดาษกรอง Vito ครับ ผลิตจากเซลลูโลสครับ ทนความร้อนได้ถึง สองร้อย องศาครับ ตัวนี้เป็น
อะฮะ
Food Grade นะครับ
อา เดี๋ยวขอปิดจะได้มีฟังเสียงนะ โอเค
ครับ ก็คือตัวนี้เป็น Food Grade นะครับ สามารถทนความร้อนได้ถึง สองร้อย องศา
ครับ
เรามีเอกสารรับรองในการใช้ของตัวกระดาษกรอง
โอเค จะบอกว่าไม่ใช่ว่า ฉันมีกระดาษแล้ววางไว้ แล้วก็บอกว่าราดน้ำมันใส่ลงไป มันก็ไม่จบนะ
ถามว่าตัวเนี้ยราดน้ำมันลงได้ไหม ลงได้ครับแต่ว่าน้ำมันจะไม่ไหล
เออ ทำไมอะ?
เอ่อ Vito ครับ คิดค้นมาแล้วครับว่าเวลาที่ เอ่อ จะใช้กับเครื่องของเราเนี่ย ตัวฟิลเตอร์เนี่ย มันจะต้องใช้แรงอัด
อ๋อ
ความละเอียดคือ ห้า ไมครอน เท่ากับพวกเศษผงแป้งครับ ที่สามารถถึงกรองได้
อ๋อ โอเค ก็จะบอกว่า ถ้าคิดว่าไม่ซื้อเครื่อง Vito แล้วมาซื้อกระดาษ Vito ไปใช้ได้ไหม
ใช่ ใช้ไม่ได้ครับ
น้ำมันวางไปก็อยู่ที่เดิมมันไม่ไหลลงไป
ใช่ครับ
เพราะว่าระบบคือมันจะเป็นเหมือน vacuum ดูดลง
ใช่ครับ
มันดึงน้ำมันลงมาให้ไหลลงไปข้างล่าง
ใช่ครับ
หลักการคือดูเหมือนเรียบง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
เหมือนเรียบง่าย แต่ไม่ง่ายครับ
เพราะว่ามันต้องทนความร้อนอีก
ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องความร้อน แล้วก็ เอ่อ ปลอดภัยกับผู้ใช้งานเองด้วย โดยปกติอะครับของ เอ่อ ผู้ใช้งานเราก็จะเอาน้ำมันเท
เออ
ผ่านกระชอน
ครับ
คือตัวเครื่องอะ อ่า ขอใช้ Vito ครับ เอาตัวเครื่องเนี่ยจุ่มไปใน ในกระทะได้เลย ก็คือไม่ต้องเทเข้าเทออก
โอเค เอางี้ถ้าผมเป็นผม ผมประหยัดขึ้น อยากใช้มีนานขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็พยายามกรองให้มากที่สุดก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยใช้อันนี้
ได้ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นที่เราที่แนะนำลูกค้าอยู่แล้ว
เอาด้วยเปล่า
เราบอกครับเราเรา
อ้าวทำไมลูกค้าก็ใช้เราน้อยสิ
อ่า เราไม่ได้ ไม่ได้สนใจตรงนั้นครับ เรามองว่าที่จะประหยัดจริง ๆ เลยคือฟิลเตอร์ที่เวลาที่ผ่านเครื่องกรอง
อ๋อ
อันนี้คือ ช ช่วยลูกค้า save
จะรู้ได้ไงว่าต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว
อา ดูง่าย ๆ ครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องใช่ไหมครับ น้ำมันอะครับมันจะไม่ไหลหรือไหลช้าลง ค่อยเปลี่ยนฟิลเตอร์ครับ ถ้าน้ำมันยัง flow อยู่ขนาดเนี้ย ก็คือยังใช้กระดาษกรองต่อ
ทำไมมันรู้สึกเหมือนแอร์บ้านเลยอะ ถ้าแบบแอร์เริ่มไม่ค่อยลมไม่ค่อยออกก็ว่าแอร์ตัน
ใช่ครับ
คิดแค่นี้ใช่ไหม?
ใช่ครับ หลักการทำงาน เอ่อ ทางเยอรมันน่ะครับ ออกแบบมาให้ ให้เราอะทำงานง่ายที่สุด
อ๋อ
ครับ ไม่ ไม่ซับซ้อนครับ
ถามนิดหนึ่ง
ครับ
เอ่อ สำหรับการ สมมุติว่าตีเสียว่า ฉันเป็นร้าน
แต่มัน
เทมปุระแล้วกัน
อ่า เทมปุระครับ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าใช้ครับ ความประหยัดนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่ที่กระทะของลูกค้าทอด แล้วก็จำนวนน้ำมันกับของทอดด้วย
อุปกรณ์ไฮไลต์เหมือนวันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วครับ นักวิทยาศาสตร์ Vito
ตัวนี้นะครับเป็นตัว อ่า วัดค่าน้ำมันครับ เขาเรียกว่าตัว Oil Tester ครับ การใช้งานก็คือเปิดสวิตช์ครับ เปิดเครื่อง แล้วเราก็
แล้วผมสังเกตว่า Vito จริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวเป็นเครื่อง Vito เนี่ยผมพูดเล่นนะเนี่ย
แล้วก็จุ่มเข้าไปอะครับ ใช้เวลา สิบถึงสิบห้า วินาทีครับ
แล้วยังไงต่อ
ตัวเลขครับมันจะบ่งบอกเลยครับว่า ไม่เกินเลข ยี่สิบห้า ครับ จะขึ้น สาม สีครับ เขียว เหลือง แดง ข้างล่างจะเป็นตัวอุณหภูมิครับ เดี๋ยวรอมันล็อกแป๊บหนึ่งนะครับ
คือ Polar เหรอครับ
ค่า Polar ใช่ครับ
แล้วต้องค่า Polar คือเหมือนเป็นเลขที่บ่งบอกว่าน้ำมันเริ่มเสื่อมสภาพใช่เปล่า
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนกับว่ามันจะต้องพอเริ่มนิ่ง
ครับ ขึ้นแล้วครับ
ถ้ากระพริบนี่คือเป็นเลขนิ่งแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้านะจิ้มแล้วต้องรอด้วย
ใช่ครับ โดยปกติอะครับ ตัวเลขข้างบนอะครับ จะ ที่กฎหมายบ้านเรากำหนดคือไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งอันนี้โชว์อยู่ว่าตามกฎหมายว่าน้ำมันที่ใช้ทอดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ข้างล่างคือตัววัดอุณหภูมิครับ
อ๋อง่ายๆแค่นี้แต่เชื่อไหมว่าไปจิ้มแล้วเป็นยังไงบ้างครับเคยไปลองไหม
ง่าย ๆ แค่นี้เลยครับ เคยครับ
สถานการณ์จริงแบบไม่ต้องพูดร้านไหนเลย
ก
อยู่
็
ผมห้ามไปจิ้มเขาอะ
เคย
ก็ไม่จากเราอะ
เอ่อ บางร้านนะครับ คือมองว่าน้ำมันสีใส
เออ
แต่ว่าเอาตัว Oil Tester เนี่ยไปวัด สุดท้ายอะค่า Polar มันเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามสิบห้า มีหมดเลยครับ หรือเป็นบางร้านครับที่สีน้ำมันเข้ม แต่เอาค่า เอาตัว Oil Tester ไปวัดเนี่ย ค่า Polar ไม่เกิน
เออ
โดยที่ลูกค้าเนี่ยเอาน้ำมันเก่ามาลอง มาวัด เราก็วัดปุ๊บ ทอด ลองกรอง แล้วก็ทอดปลา ก็คือเหมือนน้ำมันใหม่เลยครับ
เออ
อา ครับ
แล้วมันมีความหมายว่าอะไรทำไมว่าน้ำมันดำแต่ว่ากับ Polar ไม่ขึ้น
อ่า โดย โดย โดยปกติอะครับ ทุกคนจะมองว่า อ่า สีน้ำมันใส คือน้ำมันยังใช้งานได้อยู่
อ๋อ
หรือสีน้ำมันเข้ม เอ่อ น้ำมันใช้งานไม่ได้ แต่จริง ๆ อะครับ มัน เราต้องลบล้างเรื่องพวกนี้หมดเลยครับ
เออ
ตัววัดค่า Polar อะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวกำหนดเลย
อา
ว่าค่า Polar ไม่เกินข้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงใช้ ใช้งานได้ สีน้ำมันอะครับไม่ได้บ่งบอกว่าใช้ได้หรือไม่ได้
อ๋อแต่จะบอกว่าวันหลังให้จิ้มค่า Polar อย่าหลงเรื่องทางเรื่องสีบางที
ใช่ครับ
อาจจะผัดไฟแรงใช้น้ำมันเขาเรียกว่าทอดแรงแล้วก็สีได้ขึ้นเร็วแต่ทอดไฟเบาแต่ทอดนานมันก็พังเหมือนกัน
ตอนแร ใช่ครับ ใช่ครับ
อา
อยู่ที่ประเภท แต่ละประเภทของน้ำมัน
นี่คือความรับผิดชอบต่อต่อคนทานเนาะแต่ก็ผิด
ครับ
เรียกว่าผิดกฎหมายไหม
ถามว่าผิดกฎหมายไหมครับ ผิดครับ ก็ค่าปรับไม่เกิน
ผิดกฎหมายแบบ
ห้าหมื่น บาทนะครับ
หลายคนมาส่งมาถามบอกคุณแมนมีเครื่องกรองน้ำมันเปล่าแบบว่าเยอะๆอันนี้มันแบบมันเล็กอะ
เล็ก อันนี้ครับเป็นตัว
นี่ ยังไงเนี่ย
ตัวเครื่องกรองอุตสาหกรรมครับ เหมาะสำหรับพวกโรงงานหรือร้านอาหารที่เป็นใช้กระทะทอดเยอะ ๆ ครับ อย่างลูกค้าผมอะมี ไซต์ใช้ตัวนี้เลย เพราะว่ากระทะเขา สิบ ใบ เขาต้องการความเร็วในการกรอง
กระทะสิบใบ
สิบ ใบครับ
ใบละกี่ลิตรครับ
ใบละประมาณ สิบ ลิตรครับ
ใบสิบลิตรอะนะอ๋อ
ก็คือตัวเนี้ย กรองเร็วกว่าครับ
อันนี้คือ
ตัวนี้คือตัวท่อดูด
นี่เหมือนปั๊มน้ำมันเลยเนี่ย
ใช่ครับ เหมือนปั๊มน้ำมันเลยครับ
แล้วเราก็ใส่แค่นี้
ใช่ครับ
หลักการคืออะไรครับอ่าเลยลองเล่าให้ฟัง
การครับคือปุ่มเราจะมีอยู่
เล่าเลย
สาม ปุ่มนะครับ ปุ่ม power ครับ filter return แล้วก็วาล์วเปิดปิด การใช้งานของเครื่องตัวนี้นะครับ เราเอาแผ่นฟิลเตอร์ใส่ไปเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ
ดูไม่มีอะไรมากเลย แค่วางกระดาษหนึ่งแผ่น
ใช่ครับ
แต่เป็นกระดาษพิเศษนะ ยืนยันเหมือนเดิมวางปุ๊บมันก็น้ำมันไม่ไหลนะ
ใช่ครับ
มีแรงดัน
เราก็ปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องกดปุ่ม power ครับ
ครับ
แล้วกดฟิลเตอร์
ฮะ
เครื่องมันก็จะดูดครับ เป็นระบบ vacuum อย่าลองจับเลยครับ
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยครับ
ตามแล้วไงต่อ
แล้วก็ดูดเข้าไปเลยครับ
เฮ้ย
ต่อรอบครับไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ลิตรครับสำหรับตัวเครื่อง เอ็กซ์ เอ็ม ครับ แล้วก็สำหรับเครื่อง เอ็กซ์ แอล จะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อหนึ่งรอบครับ
เจ็ดสิบห้าเยอะแล้ว
ใกล้ครับ
หมดแล้ว
พอเรากรองเสร็จนะครับเจ็ดครบ เจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็กดปุ่มครับ return
ฮะ
แล้วก็กดวาล์วน้ำมันก็ก็จะไหลลงกับกับท่อเดิมครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลยเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
แค่ดูไปดูกลับแค่นี้
ใช่ครับ
ใช้เวลาทำแค่ห้านาทีจบ
ใช่ครับ
เราฮีเตอร์นี่ทำอะไรครับมีปุ่ม
ฮีเตอร์ถ้าสำหรับเมืองนอกครับ คืออุณหภูมิเขาค่อนข้างเย็น เขาก็เลยต้องมีฮีเตอร์สำหรับบ้านเราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันเราบ้านเราร้อนอยู่แล้วครับ
อ๋อ บางครั้งอยู่ในเมืองหนาวแต่ใส่เบิ้มมันน้ำมันแข็งตัวนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยอุ่นให้มันได้กดได้แล้ว
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยคุณก้องก็เคยบอกว่ามาที่ต่างประเทศอะเขาจะเก็บน้ำมันไว้ในนี้เลย
ใช่ครับ
รุ่นนี้คือ
Vito เอ็กซ์ เอ็ม ครับ
เอ็กซ์ เอ็
ใช่ครับ
ที่ราคาไม่ได้แพงเนาะ
ราคา สองแสน กว่าๆครับ เกือบๆสามแสน
ถ้ามองว่าเราทำโอ้ยทำทุกวันวันละเป็นสิบสิบกิโล เอาว่าสิบสิบกระทะเนาะ
อา
ดูทุกวันเช้าจนเย็นเช้าจนเย็นยังไงก็
ลูกค้าผมที่ไปร้านอาหารนะครับ เมื่อก่อนใช้เครื่อง เอ็กซ์ เอ็ม ตัวเนี้ย น้ำมันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ปี๊บต่อเดือนครับ พอใช้เครื่องกรองครับ เดือนแรกเห็นผลเลยครับ ลดไปที่เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประหยัดไป หกสิบ ปี๊บต่อเดือนเลย
หกสิบปี๊บหรือหกสิบลิตร
หกสิบ ปี๊บครับ
ปี๊บนะไม่ใช่ลิตรนะ
ใช่ครับ
หกสิบปี๊บนี่เยอะมากนะปี๊บนะสักเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ พันกว่าบาทครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ลอง ลองเช็คน้ำราคาดูอีกที
อ๋อโอเคครับก็นี่คือประหยัดตังค์อย่างชัดเจนไปลองตัดสินใจดูแล้วพวกนี้กลไกไม่ซับซ้อนไม่ได้พังง่าย
ครับ เป็นการไม่ซับซ้อน ใช่ครับ
โอเคแล้ว Vito มาถึงจุดที่พัฒนารุ่นใหม่ครับอันนี้โชว์ในงานที่แรก
อา ใช่ครับ
Vito M บาง
ตัวนี้เป็นตัว
ต้องไป
วี
mobile
ก็คือตัวเนี้ยความพิเศษของเขาเลยก็คือว่า อ่า สามารถ connect ต่อ Wi-Fi ได้ ดู ดูอะไรครับ ดูการทำงานของเครื่องว่าตอนเนี้ยเครื่องตัวเนี้ยใช้งานไปแล้วกี่ครั้งครับ
กี่ครั้ง
ใช่ครับ
ทำไมต้องรู้อ่ะคิดความกังวลคืออะไรป่ะ
อ่าสำหรับเจ้าของกิจการครับ
ในมุมมอง
บางทีเขาก็อยากจะทราบว่า เฮ้ย ตัวเครื่องตัวเนี้ยเราใช้ไปกี่ครั้งแล้ว ในการกรองกี่รอบ
บางทีลูกน้องไม่ยอมใช้ก็มี
ถามว่า
อย่างนั้น
เราไม่ยอมใช้มีครับไหม ส่วนมากเจ้าของอาจจะมี report ในการจด เอ่อ ใช้ใน Oil Tester ว่าน้ำมันวันนี้ค่า Polar อยู่ที่เท่าไรครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคแต่แต่อันนี้คือนับจำนวนครั้งอย่างเดียว
นับจำนวนครั้งอย่างเดียวครับ
อ๋อโอเค
ครับ
แล้วมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มน้อยลงนะ
อา ใช่ครับ ก็คือตัวรูออกน้อยลงครับ
ใช่ป่ะ
เพราะว่าเขาจะเก็บ เศษให้มันได้มากที่สุด
เวลาเราซื้อเครื่องให้เหมาะสมเราดูจากอะไรอะว่ามีหลายขนาด
ตัวเครื่องให้เหมาะสมอะครับ ดูจาก หนึ่ง ขนาดเตาก่อนครับว่า อย่างเช่น ตัว วี สามสิบ อะครับ น้ำมันไม่เกิน สิบสอง ลิตรก็จริง แต่ว่าถ้าเป็นเตาแบบ เจ็ด ลิตร แปด ลิตร ซึ่งตัวเครื่องอะมันจะเล็ก เราก็จะแนะนำเป็นตัวไซซ์กลาง ซึ่งเป็น วี ห้าสิบ น้ำมันไม่เกิน ยี่สิบห้า ลิตร ก็คือตัว มันจะมีกิจที่ต่ำ
เอ๊ย ไม่ขีดอะไรบางอย่างครับ
ใช่ครับ
ความหมายคืออะไรอะ
ก็คือว่าน้ำมัน ส ต่ำสุดคือขนาดนี้ถึงจะกรองได้
สมมุติมันบานขนาดนี้บานมากเลย น้ำมันอยู่แค่ตรงเนี้ย อา ว่า สามสิบ ลิตรเลย สี่สิบ ลิตรเลยนะ
ถ้า สี่สิบ ลิตร ก็จะแนะนำเป็นตัวไซซ์ ไซซ์ใหญ่ครับ ตัวไม่เกิน สี่สิบ ลิตรเลย
อ๋อ โอเค เพราะว่าสุดท้ายอะมันต้องใช้เรื่องของการกระเจิงด้วยนะ
ใช่ครับ
ให้น้ำมันแกว่งได้
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นกระทะไซซ์ใหญ่ที่ลูกค้าใช้อะครับ สี่ ไม่เกิน สี่สิบ ลิตรเนี่ย บางทีเราอะจะแนะนำเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็ม เพราะว่าการกรองเนี่ย ตัวเครื่องกรองเองอะมันจะมีรัศมีของเขา
กว้างกว่า
กว้าง กว้าง ไม่กว้างมาก
อ้อ ไม่กว้าง
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะได้ประมาณสัก อยู่ในกระทะที่มันวนได้ บางทีเป็นกระทะใบบัวแบบใหญ่ ๆ มาก ๆ อะไรเงี้ย เราก็จะแนะนำเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็ม เลย
อ๋อ
ครับ ในระยะยาวคุ้มค่ากว่า ลงทุนครั้งเดียวจบครับ
โอ้ จริง ๆ จะบอกว่าเป็นแค่หนึ่งเดียวในประเทศนะ
ใช่ครับ
ที่แบบเป็นระบบฟิลเตอร์อย่างงี้ ดูดแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วก็จากเยอรมันด้วย
ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ เขาเรียกว่าในยุคน้ำมันแพงก็อย่าลืม Vito ไว้ใช้งานนะ
ครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีและสุขภาพดีสำหรับลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องประหยัด
ใช่ครับ
นะครับ เป็นการรับผิดชอบสังคม
ใช่ครับ ก็คือตัว Vito ครับ มันจะช่วยเลยคือ อา อาหารสะอาด ลดสารก่อมะเร็งในร่างกายของคนเราครับ ประหยัดเป็นเรื่องตามมาอีกรอบหนึ่ง
อา โอเคครับ
ครับผม
ได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคุณก้องนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วสวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ